คืนนี้อากาศเย็นดีเนาะ
นั่นสิ
ให้ดูนั่นพวกไหนอ่ะไปดูดิ
ถามดูดิ
นี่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 พวกนายเป็นใครเนี่ย
เนี่ย
แล้วมาจากไหนมีบัตรประชาชนไหมขอดูบัตรหน่อย
มีบัตรประชาชนหรือเปล่าส่งมา
ฮะไม่มีบัตรถูกจับนะ
ฮัลโหล
ไอ้บัตรซบนั่นอยู่ไหนอ่ะ
ที่นี่ไม่มีใครชื่อบัตรซบนี่นะไม่มีอะ
ก็เชาไง
อ๋ออาชาวเหรออาชาวไปโรงพักแล้วนะ
ไปตีกับแกเลยสิ
เออนี่พี่ชายอาชาวไปโรงพักนะฉันไม่เกี่ยวข้องด้วยนะถามหาเตี่ยฉันน่ะต้องถอยหลังมาสามร้อยปีด้วยกันนะ
ฉันขึ้นมาแล้วนะ
ฮะอ๋อขึ้นมาฉันกลัวกันหรือไงใจมาแล้วน่าดูเชียว
ตอนนี้ฉันอยู่หน้าประตูแล้ว
ตอนนี้หน้าประตูเหรอโอ้เร็วเป็นบ้าเลยนะ
เปิดประตูสิ
ได้เลย โอ้มาเร็วจังเว้ย ฮะโอ้อาชาวก็กลิงซี่ทำไมทำหน้าบูตู้อย่างนั้นล่ะ
ถ้าพี่ถูกทุเรียนห้าลูกยัดปากก็ต้องพูดไม่รู้เรื่องเหมือนฉันนี่แหละ
อืม
คนที่คุณตามหาคือเขาเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวด้วยนะเอาปืนมาจี้หัวฉันทำไมฉันไม่รู้จักเขาซะหน่อย นี่อย่าผลักนั้นตอบโต้เลยนะเดี๋ยว
ไป
อืม
โอ้เฮียสงก็เฮียจะตามหาฉันเรียกเพจฉันก็ได้ทำไมจะต้องให้ลูกน้องไปเยอะแยะด้วย
ไอ้หมานี่จะเห่าไม่มีเงินรู้จักไม่ยืมเวลามีเงินทำยืดแกมีก็มีไปสิทำไมต้องมาแย่งผู้หญิงกับลูกน้องฉันด้วยพอแย่งไม่ชนะแกก็ทำคุณใสใส่ลูกน้องฉันใช่หรือเปล่ามันยืนแข็งทื่ออยู่เนี่ย
อืม แค่อาทิตย์เดียวไม่ถึงตายแล้วนะ
แหละ
ฉันกล้าเล่นกับลูกน้องเฮียสงเหรอเฮียว่าใช่มาฮะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดมากรีบแก้มนต์สะกดให้ลูกน้องฉันเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อได้เลย
อืม
พี่ป้อ
อะไรเล่า
คลายจุด
อืม ไปหิ้วมันนะ
ยืมมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
จากห้องน้ำมัน
เอา
ระวังหน่อยนะเบาๆนะ
โอ้โห โอ้เจออะไรเล่า
นี่ รีบลงมือสิ
โอ้ได้
เฮ้ยลงมือแล้ว
เยอะอ๋อได้ได้
นี่ทำเบาๆนะอย่าลูกน้องมันเจ็บนะ
โชเชโชเชโชชุบชุบโอ้
ก็ยัง
โชเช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 
ยัง
โอ้ โชเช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 โอ้ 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 โชเชโอ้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 
อืม
มัวมองอยู่ได้รีบคลายจุดสินั่นอาซอนะเว้ย
เฮ้ยฉันเห็นว่าเฮ้ยฉันเห็นน่ะ
พี่เห็นอะไรเหรอ
เห็น รูปการ์ตูนหนูตัวหนึ่งน่ารักเป็นบ้าน่าเล่นด้วยนะจะบอกให้ดูดินี่นี่นี่
เหรอน่าเล่นเหรอ นะ
แกดูสิเห็นไหม
เฮ้ย
แหวบ
หนูตัวนั้นมันชื่อมิกกี้
และที่นูนๆเป็นอะไรของมันนะฮะ
อ๋อ
ไม่รู้
แอบดูหนูเมียกูนี่เองอัดมัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยโช
เจ้าแหวง
ไม่เกี่ยวนะ
พี่โชโชเชโช โชเช
อ้าว
โอ้
มันนิ้วเดียวเชะโชะหยุดหมดเลยโอ้ยเออเออโอ้ย อย่ามาเชะฉันนะ ไม่ทราบชื่อแซ่อะไร
อ๋อ
ยินดีด้วยนะยินดีด้วย
อ๋ออ๋อ เรียกฉันว่าเสี่ยวป้อก็พอแล้ว
โอ้ท่านเสี่ยวป้อต่อไปคุณตามผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมตามคุณให้ผมเป็นลูกน้องคนนะ
ฮะ
โถ่หมดฟอร์มเจ้าพ่อเลยว่ะ
อย่าพูดอย่างนี้สิพี่สงเราต่างก็อยู่แก๊งเดียวกันนะจริงไหมล่ะ
ฮะ ใช่ใช่
ของพี่กับเป็นของฉันใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วโธ่
เออนั่นคืออาซอเมียของพี่ใช่ไหม
ใช่อาซอใช่
อาซอ อาซอ อาซอโอ้โห โอ้โอ้โอ้ยฮัลโหลโอ้ยใครโทรมาวะฮัลโหล
ฮัลโหลอาเสียพูดนะคุณกำลังทำอะไรอยู่อะ
ทำรักอยู่อ่ะ
คุณว่ากำลังทำอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวเอาเนี่ยคือคือผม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 ว่าผมผมคืออาชาวดูหนังเอ็กซ์อยู่นะเปิดเสียงดังลั่นเลยน่ารำคาญเป็นบ้าจริงๆนะ
งั้นคุณไปปิดก่อนได้ไหม
ไม่ได้ปิดอย่างนี้อาชาวอารมณ์เสียแย่เลยทีเดียวปิดไม่ได้หรอกปิดไม่ได้ ไม่ได้โอ้
ฮัลโหลคุณใกล้จะออกมาหรือยังอะ
โอ้ตอนนี้ยังยังออกไม่ได้ยังยังไม่ใกล้จะออกอ่ะยังอ่ะเอาเอาเอายังยังยังเอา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 
ฮัลโหล
เอาเอาเอาเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียวใกล้แล้วโอ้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 
ทำไมเงียบจังเลยล่ะคุณปิดทีวีแล้วใช่ไหม
เออใช่ปิดทีวีแล้วปิดเรียบร้อยแล้ว
ผู้หญิงเจ็ดเร็วหน่อยสิ
เร็วเถอะองค์หญิงที่หาหนทางเธอเร็วเข้า
พี่คะให้เรารีบมามีเรื่องอะไรด่วนเหรอคะ
อุ้ยแย่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นเหรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้เลย
ทุกคนเงียบๆกันหน่อยนะ
อ๋อ
อูซานกุ้ยเนี่ยส่งมือข้าไปฆ่าผัวของเรารู้ไหมฮะ
ฮะ
อ๋อทำไงดีแล้วเนี่ย
ตายแล้วสิถ้าอย่างนั้นผัวของเราก็มีอันตรายนะสิ
โอ้โห
นี่รีบรีบหาหนทางเถอะเร็วเข้าช่วยกันหน่อยสิทำยัง
โอ้ตายแล้ว ทำไงล่ะองค์หญิงทำยังไง
สงบก่อนสงบก่อนนะ
ไงอะ
ในระหว่างเราซวงเอ๋อวรยุทธ์ดีที่สุดดังนั้นจึงให้ซวงเอ๋อไปคุ้มครองผัวเรา
นี่ น้ำเดียวเรียบร้อยนี่แน่ทันใจไหมทันใจไหมเล่าออกไปนู่นนี่ นี่ อ่ะจับเพื่อนหน่อยนะ
เอ๊ะทำไมน้ำยังไม่เดือดสักทีล่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวขอดูสิอ่าเดี๋ยวคุณจะแตะนะคุณจะแตะนะคุณจะแตะนะอ่าได้จับผิดจับผิดจับผิดอ๋อโทษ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  เออนี่ อ่าลืมใช้พลังภายในอ่ะ ฮึบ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  จงร้อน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  ผ้าคุณเอียงแล้วจะจัดให้อ่ะนะเออ
จะเอ้ย อืม
หนาว จงร้อนจงร้อนจงร้อนจง ร้อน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  ร้อนสิร้อนสิเจ็บโอ้โอ้จงร้อนจงร้อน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 แล้วเหรอร้อนร้อนโอ้ยใช้พลังมากเกินไปโอ้น้ำเดือดคลั่งแล้วนะเนี่ย ไร้กาจมากไหมเล่า เห็นคุณนั่งดูตาเป็นมันเลย
อืม
ทึ่งมากใช่ไหม
ทึ่งที่เห็นคุณชายนิ้วเท้าหนีบปลั๊กไปเสียบนะสิ
โถ่ อย่าจับผิดเลยนะลูกเล่นผมเท่านั้นน่ะมาทานอาหารดีกว่านะ ผมตั้งใจซื้อปลาหมึกกรอบที่คุณชอบกับเนื้อวัวแผ่นมาให้คุณด้วยนะเนี่ย
รู้ไหมวันนี้เป็นวันอะไรเหรอ
วันอะไรอ่ะวันศุกร์อะสิ
อืม เกี่ยวกับฉันน่ะ
บังเอิญอะไรขนาดนั้นล่ะผม ไม่รู้ บอกมาดีกว่านะ
คุณนี่น่าเกลียดที่สุดเลย
โอ้ยสุขจังเลยนะตีอีกหน่อยสิอีกสักสองทีได้ไหม นี่คุณตีผมตายไม่มีใครอวยพรวันเกิดให้คุณนะ
อย่ามีหน้ามาพูดอีก คุณเป็นคนบอกว่าจะจัดงานวันเกิดให้ฉันเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะ
โอ้เซอร์ไพรส์ได้ยังไงกันเล่ากระทั่งของขวัญก็ยังไม่ได้ซื้อเลย
คนโกหก
อืมโกหกคุณอยู่แล้ว <laughs> ฮ่องเต้ส่งให้ เป็นของธรรมดานะ ว้าว วันนี้คุณสวยจังเลย
เออ แล้ว เมื่อวานนี้ฉันไม่สวยหรือไง
เมื่อวานก็สวยสวยอยู่แล้วไม่บอกก็รู้นี่นะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยังไงเสียก็ต้องหอมคุณ เพื่อฉลองวันเกิดหนึ่งจุ๊บนะจ๊ะ
อ่ะ
แต่ว่าผมคิดว่างานฉลองครั้งนี้ยังไม่พอนะต้องสนิทแนบแน่นกว่านี้อีก
นี่หมายความว่าไงอะ
ก็คือ แฟบ แบบนี้เขายังชั่วหน่อย
คนใจร้าย
ไม่เห็นใจร้ายเลยมีความสุขดีด้วยนะมาสิมานะ เฮ้ย ฮะ
อืม
เอ๊ะ พวกแกเป็นใครกันเนี่ยฮะ บุกเข้ามาเหมือนนักรบญี่ปุ่นไร้มารยาทมากเลยทีเดียวต้องการอะไรบอกมาได้เลยนะ
อืมแกใจกล้ามากบังอาจแต่ต้องเมียข้า
อ๋อที่แท้พี่สงนี่เองเหรอเนี่ย
เออทำไมทำไม
จะเอายังไงเล่า
เออ
ว่าใส่ชุดนี้แล้วจะปลอดภัยอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่มีทางหรอกจะโจโจเชโชเชโชเช
จี้กูไม่ได้หรอก
โชเชโชเชโชเช
ป้องกันไว้แล้ว
โชโชโช
ไม่ได้กินกูหรอกเว้ยฮะ
เจาะลูกตากันเลยโจโอ้ยโอ้ย
เออเออ สกัดจุดไม่มีทาง
ย่าโอ้ย
เออ
เสี่ยวป้อ
เฮ้ย
อ้าว
จับมันไว้
ได้เลย
เฮ้ย
จิ้มนะ
อย่าขยับขยื่นนะมึงอ๋อกูปลอดภัยแล้ว ฉันค้นในกระเป๋าเมียฉันเจอกางเกงในซึ่งไม่ใช่ของฉันนี่ของใคร
ยังหัวเราะร่าอีกเหรอเออเออไม่พี่มีกางเกงในเพิ่มอีกตัวนะสิ
ทำไมอ่ะ ฉันคนติดตามเมียฉันคิดไม่ถึงว่าเธอจะไปนอนกับแก
จะ
ปฏิเสธหรือเปล่าฮะไอ้หนู
ใช่แล้ว คนจริงกล้าทำกล้ารับนะ เกงในเป็นของฉันเองอะ ซอสงฉันแตะป้องเองด้วยแต่ซอสงอะเซ็กซี่ออกอย่างนั้นน่ะลองถามผู้ชายทั้งโลกดูสิว่ามีไอเสื้อคนไหนบ้างไม่อยากแตะต้องผู้หญิงที่เซ็กซี่ขนาดนี้มีบ้างหรือเปล่าฮะแกพูดสิ
เออเออพูดอะไรอ่ะเออ
อยากนอนกับซอสงไหม
เอออยากอยากดิ
อ่าเขาพูดแล้วเขาอยากเห็นหรือเปล่าล่ะ
เออไม่ไม่นะลูกพี่มันหลอกผมอ่ะเออผมคือเออ
โถ่เอ้ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะ
แต่มึงพูดความจริงอะมึงตายแน่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่ได้ไหมแกเป็นลูกพี่ต้องเผื่อแผ่ลูกน้องสิแต่ว่าแฟนลูกน้องลูกพี่ไม่ควรจะมาเผื่อแผ่มันจะแย่ไปใหญ่เชื่อสิ
อืม ไอ้บ้าเอ้ยเราเป็นพี่น้องกันผัวเมียมันก็เหมือนเสื้อผ้าใช่หรือเปล่านะฮะ
เออเสื้อผ้าใส่ร่วมได้แต่เมียไม่ได้นะนี่นี่อันนี้เธอเธอที่นี่ไม่มีห้องเช่าเธอเธอเธอไปสิไปมาพ้นหน้าฉันหน่อยได้ไหมไม่มีห้องเช่า
เอ อแน่แน่แน่ นั่นแน่ไปไหนฮะไป
พี่สองเธอบริสุทธิ์นะเธอแค่มาหาห้องเช่าเท่านั้นเองอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสี่ยวป้อ
นะเธอนะนี่เดี๋ยวอ่ะ
เอาตัวนางนี่ไปเดี๋ยวทำรักให้มึงดู
เฮ้ยไม่ต้องหรอกฉันดูไม่ได้นะ
ไอ้